ครับผมสวัสดีครับลุงพร้อม ครับเอาที่ข่าวแรกเป็นข่าวดีซะก่อนนะครับข่าวดีกสทนะครับหรือว่าคณะกรรมการกลางการสอบแข่งขันพนักงานส่วนท้องถิ่น นะครับตอนนี้รับสมัครสอบบรรจุข้าราชการนะครับ 7,500 อัตรา นะครับสมัครทางอินเทอร์เน็ตนะครับภายในวันที่ 18 พฤศจิกายนเป็นต้นไปนะครับเรื่องนี้ได้รับการเปิดเผยจากท่านอัษฎางค์ ปาณิกบุตรนะครับซึ่งเป็นประธานคณะกรรมการกลางสอบ แข่งขันพนักงานส่วนท้องถิ่นหรือว่ากสทนะครับบอกว่าการสอบบรรจุบุคคลเข้ารับราชการในองค์การบริหารส่วนจังหวัดอบจ.เทศบาลและองค์การบริหารส่วนตำบลอบต.ทั่วประเทศนะครับหลังจากแจ้งตำแหน่งว่าง 7,500 อัตรานะครับก็ตอนนี้ก็มีการรับสมัครทางอินเทอร์เน็ตตั้งแต่วันที่ 18 พฤศจิกายนเป็นต้นไป คาดว่าก็จะมีการสอบภาคกความรู้ความสามารถทั่วไปภาคขอความสามารถเฉพาะตำแหน่งในเดือนมกราคมปี 2557ยังไงลูกหลานที่กำลังว่างงานหรือต้องการที่จะบรรจุนะฮะจะสอบบรรจุก็ตรวจสอบได้ที่ข้อมูลนะครับทางเว็บไซต์ก็แล้วกันนะครับมาที่สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการนะครับแจ้งหนังสือไปยังผู้อำนวยการเขตพื้นที่ทั่วประเทศนะครับในเรื่องช่องทางรับการร้องเรียนซึ่งสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการนะครับได้ขอความร่วมมือประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการร้องเรียนช่องทางร้องเรียนความคิดเห็นการแสดงการตอบข้อคิดเห็นตอนนี้ทาง สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการนะครับมีการเปิดช่องทางให้ร้องเรียนได้4ช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นทางอีเมลภารกิจกองทุนและสวัสดิการทางการศึกษาหนังสือถึงสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการโดยตรงนะครับแล้วก็มีเลขโทรศัพท์โทรสารนอกจากนั้นล่าสุดนี้ทางสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการนะครับได้เปิดช่องทางข้อร้องเรียน ทางเว็บไซต์ของสำนักงานกคศ.ได้เลยนะครับท่านใดที่มีข้อข้องใจต่างๆก็ร้องเรียนไปได้ทั้ง5ช่องทางนะครับ มาที่ทางสพป.นครพนมเขต1เขต2แล้วก็สพม.22นะครับได้ กำหนดจัดประชุมวิชาการเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้เครือข่ายโรงเรียนเด็กไทยฟันดีระดับจังหวัด ตามโครงการพนักงานทันตสาธารณสุขจังหวัดนครพนมปีงบประมาณ 2556 ซึ่งก็มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการจัดกิจกรรมทันตสุขภาพในโรงเรียนนะครับโดยเน้นการดำเนินงานในลักษณะเครือข่าย เพื่อแก้ปัญหาด้านทันตสุขภาพของเด็กไทยวัยเรียนให้เป็นเครือข่ายโรงเรียนต้นแบบด้านทันตสุขภาพซึ่งก็จะมีการแสดงเสวนาไปแล้วตั้งแต่วันที่ 13 กันยายนตอนนี้นะครับก็ได้มีการแจ้งผลนะครับการประกวดกิจกรรมเครือข่าย โรงเรียนเด็กไทยฟันดีและประกวดคู่หูโรงเรียนส่งเสริมทันตสุขภาพ จังหวัดนครพนมของเราปีงบประมาณ 2556 ซึ่งสรุปผลการประกวดคู่หูนะครับโรงเรียนส่งเสริมทันตสุขภาพ จังหวัดนครพนมปี 2556 ก็มีดังต่อไปนี้นะครับรางวัลชนะเลิศประกวดคู่หูโรงเรียนส่งเสริมทันตสุขภาพหมวดกิจกรรมที่1นะครับการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ทันตสุขภาพที่สอดคล้องกับหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานปีพุทธศักราช 2544 ก็ได้แก่คู่หูโรงเรียนบ้านหนองแวง และก็โรงเรียนบ้านดอนกลางนะครับ อำเภอบ้านแพง จังหวัดนครพนม หมวดกิจกรรมที่2นะครับ การควบคุมการบริโภคอาหารขนมที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ ได้แก่คู่หูโรงเรียนบ้านโคกศรีมิตรภาพที่ 87 และก็โรงเรียนบ้านผักขย่านาคอยโนนแดง หมวดกิจกรรมที่3นะครับ การแปรงฟันหลังอาหารกลางวันด้วยยาสีฟันที่ผสมฟลูออไรด์ ก็ได้แก่คู่หูโรงเรียนบ้านนาขมิ้น และก็โรงเรียนบ้านขามเตี้ยใหญ่ อำเภอโพนสวรรค์นะครับ นอกนั้นก็เป็นรางวัลชมเชยนะครับ ในส่วนการประกวดเครือข่ายโรงเรียนเด็กไทยฟันดี จังหวัดนครพนมปี 2556 ชนะเลิศนะครับ ได้แก่เครือข่ายโรงเรียนเด็กไทยฟันดีสามผงบ้านขาท่าบ่อศรีสงครามนครพนม รองชนะเลิศอันดับ1เครือข่ายโรงเรียนเด็กไทยฟันดีอำเภอวังยางนครพนม แล้วก็รางวัลชนะเลิศรองชนะเลิศอันดับ2นะครับก็ได้แก่เครือข่ายโรงเรียนเด็กไทยฟันดีอำเภอธาตุพนมนะครับนอกนั้นก็เป็นรางวัลชมเชยนะก็ขอแสดงความยินดีกับโรงเรียนทุกโรงเรียนที่รับรางวัลนะครับมาที่สพป.นครพนมเขต1นะครับท่านมารุตอุปนิสากรนะครับแจ้งหนังสือไปยังผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับในเรื่องของการตรวจสอบทางการเงินและก็การดำเนินงานของสถานศึกษานะครับเพราะฉะนั้นทางสพป.นครพนมเขต1ได้แนบรายชื่อโรงเรียนจะเข้าตรวจสอบแล้วเพราะฉะนั้นโรงเรียนที่มีรายชื่อที่จะได้รับการตรวจสอบนะครับก็ขอให้เตรียมเอกสารทางการเงินการบัญชี การเงินพัสดุให้เป็นปัจจุบัน การจัดเตรียมเอกสารการเงินเรียงใบสำคัญต่างๆให้พร้อมนะครับแล้วก็นำเอกสารทั้งหมดนะครับเข้ารับการตรวจสอบที่สพป.นครพนมเขต1นะครับทางสพป.นครพนมเขต1นะครับขอแจ้งผลการแข่งขันงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่ครั้งที่ 63ตอนนี้ก็ให้ทุกโรงเรียนนะครับสามารถดูผลการแข่งขันได้ที่เมนู ผลการแข่งขันรายกิจกรรมและก็สามารถดาวน์โหลดนะครับเกียรติบัตรของนักเรียนและครูที่เข้าร่วมแข่งขันที่เมนูพิมพ์เกียรติบัตรนักเรียนและก็ครูได้นะครับก็คงจะเป็นผลการแข่งขันอย่างเป็นทางการระดับเขตพื้นที่นะครับนอกจากนั้นวันนี้นะครับทางสพป.นครพนมเขต1นะครับเชิญผู้บริหารสถานศึกษา ประชุมประจำเดือนตุลาคมนะครับครั้งที่1นะครับปีงบประมาณ 2557นะเดือนตุลาคมวันนี้นะครับพฤหัสบดีที่31ตุลาคมเวลา 8:30 น.เป็นต้นไปนะครับที่ห้องประชุมหนองบึก1นะครับสหกรณ์ทรัพย์ครูนครพนมนะครับการแต่งกายนะครับท่านผู้บริหารวันนี้การแต่งกายไว้ทุกข์นะครับนอกจากนั้นทางสพป.นครพนมเขต1นะครับให้โรงเรียนที่ยังไม่ส่งแผนปฏิบัติการปี 2556นะครับก็ขอให้ส่งให้เขตพื้นที่ด่วนเลยนะครับมาที่สพป.นครพนมเขต2นะครับก็ตอนนี้ทุกโรงเรียนนะฮะขอให้ตรวจสอบนะครับรายชื่อระดับภาคการแข่งขันของระดับภาคนะครับนักเรียนผู้ฝึกสอน และก็อูเบกอวอร์ดนะครับรายละเอียดสพป.นครพนมเขต2ได้โอนข้อมูลตัวแทนเขตเข้าสู่ระดับภาคเรียบร้อยทุกรายการ นะครับยกเว้นหุ่นยนต์นะครับกำลังดำเนินการอยู่เพราะฉะนั้นทุกโรงเรียนก็ให้ตรวจสอบได้ที่เว็บอีสาน63ศิลปะ .net นะครับ ต้องตรวจสอบข้อมูลเป็นระยะระยะ เมื่อวานนี้สมพงษ์ อุมวันนะครับ ได้รายงานการโยกย้ายของผู้บริหารในสพม. 22 อย่างไม่เป็นทางการ วันนี้ทางสพป.นครพนมเขต 2 ก็มีผลการย้ายอย่างไม่เป็นทางการเช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าคำสั่งยังไม่ออก แต่ภายในก็รู้กันหมดแล้วแหละครับ ก็เอาตำแหน่งสำคัญสำคัญก็แล้วกันนะครับ ก็ยินดีกับท่านผู้อำนวยการนครราช อันสุขครับ ลุงพร้อม อยู่เวินพระบาทมานาน ตอนนี้ขึ้นมาอยู่โรงเรียนขยายโอกาสนะครับ ชุมชนคำพอกท่าดอกแก้ว ท่านผู้อำนวยการเสงี่ยม โมธรรม จากนาทมนะครับ เหล่าส้มป่อย ก็กลับบ้านเจ้าของนะครับ ไปนาดีวิทยาเป็นขยายโอกาส ท่านผู้อำนวยการปราโมท ไตรยขันธ์นะฮะ จากโรงเรียนบ้านนาหนองหวายศรีสงคราม ก็ขึ้นไปขยายโอกาสเช่นเดียวกันนะครับ ไปโรงเรียนบ้านคำแม่นาง และก็ท่านผู้อำนวยการวิบูลย์ชัย ปิตพรหมนะครับ จากโรงเรียนบ้านคำแม่นางก็กลับบ้านเจ้าของคือเก่านะครับ ก็คือโรงเรียนบ้านนาทมนะครับ ก็ยินดีกับท่านผู้บริหารนะครับ อีกหลายๆ ตำแหน่งก็คงจะออกคำสั่งในเร็วๆ นี้นะครับ ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่สพป.นครพนมเขต 2 ปีนี้นะครับ ได้เอาคะแนนการประเมินศักยภาพนะครับ ขึ้นเว็บไซต์เพื่อประชาสัมพันธ์ให้ทราบโดยทั่วกัน เขาเรียกว่าโปร่งใสนะครับ ท่านรองวัชโรจน์ ปิดท้ายข่าววันนี้นะครับ วันนี้โรงเรียนบ้านนาอินนาโอนาคอพัฒนา สพป.นครพนมเขต 2 นะครับ เชิญผู้ปกครองทั้ง 3 หมู่บ้านนะครับ บ้านนาอิน บ้านนาโอ บ้านนาคอยนะครับ เรียนเชิญผู้ปกครองทุกท่านนะครับ นักเรียนตั้งแต่อนุบาลถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มาประชุม เพื่อที่โรงเรียนจะได้ชี้แจงแนวทางกิจกรรมต่างๆ ของโรงเรียนนะครับ แล้วก็เรียนเชิญผู้นำชุมชนด้วย ท่านกำนันวานชัยกา ท่านผู้ใหญ่บ้านทั้ง 3 หมู่ วันนี้นะครับ ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกา 30 นาทีเป็นต้นไป แล้วก็ปีนี้ครับลุงพร้อม โรงเรียนบ้านเองของเราโชคดีที่มีลูกหลานมาฝึกประสบการณ์ 7 ท่านด้วยกันนะครับ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครนะฮะ ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร. วาโร เพ็งสวัสดิ์ คณบดีคณะครุศาสตร์ที่ส่งลูกหลานมาฝึกงานที่โรงเรียนบ้านของเราครับ ลุงพร้อมครับ สวัสดีครับ
ในวันนี้ครับ เวลา 13 นาฬิกาที่วัดมัชฌิมวาสเรณูนครนะครับ นี่เป็นคุณแม่ของทางท่านรัตนากร คงคราม อดีตนายกเทศมนตรีเทศบาลเรณูนคร แล้วก็ขอเชิญท่านที่เคารพนับถือร่วมงานฌาปนกิจศพจ่านายดาบตำรวจวัฒนา วรราช ในวันนี้เช่นกันครับ ที่เมรุวัดสว่างสุนารามนะครับ นี่ก็ดาบมีชัย เป็นฝ่ายนะครับ หัวหน้าฝ่ายรายการบ้านลูกทุ่งนะครับ แจ้งข่าวเข้ามาเนี่ยเป็นลูกหลานนะครับ ที่วัดสว่างสุนารามวันนี้เวลา 15 นาฬิกานะครับ แล้วก็ในวันพรุ่งนี้ครับ เป็นงานฌาปนกิจศพของคุณตาวิเชียร บริบูรณ์สมบัติ ที่วัดศรีเทพประดิษฐารามนะครับ นี่ก็คุณป้าบังอร บริบูรณ์สมบัติ ภรรยาให้ประกาศมานะครับ การเชิญอาจจะไม่ทั่วถึงครับ ในวันพรุ่งนี้ครับ เวลา 16 นาฬิกานะฮะ มาในช่วงของวันนี้ที่มหาวิทยาลัยนครพนม
ช่วงวันนี้ที่มหาวิทยาลัยนครพนม มหาวิทยาลัยดีใกล้บ้าน มาตรฐานสากล
มหาวิทยาลัยนครพนมจะจัดมาราธอนนานาชาติ 2 ปี 2013 ในวันที่ 10 พฤศจิกายนเหมือนทุกปีที่ผ่านมาที่สะพานมิตรภาพ 3 นครพนมคำม่วน ท่านสนใจครับ วันศุกร์ที่ 8 พฤศจิกายนครับ รับสมัครเป็นวันแรกครับที่สถาบันภาษาเวลา 10 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา วันที่ 9 พฤศจิกายนนะครับ รับสมัครที่สะพานมิตรภาพ 3 นครพนมเวลา 10 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา และวันวิ่งนะครับ คือวันที่ 10 พฤศจิกายนนั้น รับสมัครตั้งแต่ตี 2 ถึงตี 5:45 ครับ สนใจใช่ไหมครับ ติดต่อที่ 0817693251 ครับ งานนี้คนไปวิ่งเยอะฮะ ถ้ายังไง